สบายด
นี่คือีเรื่องราวของเจ้าปูแดง
ยินดีต้อนรับเข้าช่องสาวแพเนาะมาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็เนาะบ่มีหยังแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ก็เนาะ
ที่กำลังเดินทาง ไปยังจุดหมายปลายทางของพวกมัน
มาทักทายสบายดีกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> มาเล่นกับน้องเมฆมื้อนี้เนาะมาลมกันมาเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะ
การอพยพที่ชวนฉงนปูแดงแห่งเกาะคริสต์มาส
จั่งใดก็เนาะขอโทษขออภัยเด้อเนาะเพราะว่าแพช่วงนี้ก็อัดคลิปก็ห่างๆนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า
เจ้าถิ่นที่ไม่แสดงตัว
เนื่องจากว่าเนาะยากน้องเมฆหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นเนาะ เพิ่นย่างเพิ่นคลานเพิ่นไปได้แล้วก็ ยากเนาะ ปะก็บ่ได้นะท่านผู้ชมเนาะ
ปูแดงในป่าที่อยู่ติดกับหมู่บ้าน มันต้องเดินผ่านหมู่บ้านโดยไม่มีทางเลือก
ไปได้มาได้แล้วก็เมื่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็บ่ค่อยได้อัดคลิปบ่ค่อยได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะจั่งใดก็
นี่คือภาพการอยู่ร่วมกันของคน
เนาะ
และปูแดง
ขอบมุกขอบใจเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแพเนาะที่ให้กำลังใจแพมาตลอดเนาะ
ปูแดงที่เดินทางมาถึงหมู่บ้าน มันจะเดินสำรวจไปทั่ว
จั่งใดก็เนาะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อเนาะอยู่นำกันไปดนๆนี่เนาะ <laughs> ก็มีแต่คลิปเก่าๆเนาะอยู่ห้องนี่แหละบ่ได้ไปไสเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ที่นี่ต่างจากหมู่บ้านครับ มันเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าสนใจ
ก็อยู่แต่ในห้องนี่แหละเนาะ ก็เนาะแพก็สิหาเวลาว่างเนาะ ว่างๆเนาะสิ มีเวลาหรือว่าจั่งใดเนาะออกไปข้างนอกหรือจั่งใดก็สิได้อัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ
เจ้าตัวนี้มาเจอของดีเข้าแล้ว
แต่นี่ก็เนาะอยู่แต่บ้านก็ เนาะ ก็อัดคลิปแต่อยู่ในบ้านเนาะท่านผู้ชม
หลังจากเดินทางมาไกล
<laughs>
มันกำลังเติมกระเพาะด้วยมะละกอ ที่ลูกใหญ่กว่าตัวมันซะอีก
ทักทายสบายดีกล้องเลย สวัสดีครับโน่นๆๆหันไปนู่นสวัสดีครับพี่เมฆครับ พี่เมฆครับ เมฆเอ้ย พี่ครับ
หลังจากไปเจอของดีมาเจ้าตัวนี้พยายามจะซ่อนกระดูกไก่ไม่ให้เพื่อนแย่ง ปูแดงไม่เคยหยุดนิ่ง เนื้อสัตว์แม้เพียงเศษเสี้ยวก็เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญ
อากาศก็ร้อนหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้ย 2-3 มื้อมานี่ แดด ร้อน
แถมเอากระดูกมาใช้เป็นไม้เท้าได้อีกด้วยครับ หลังจากเดินทางมาไกล น้ำที่เจอในกองขยะก็เปรียบเหมือนโอเอซิสกลางทะเลทราย
มาเล่นกับน้องเมฆกันดีกว่าวันนี้อาจารย์เอ๋ พี่เมฆครับ เมฆเอ้ย เมฆครับ
แค่ตักน้ำมากิน ดูเหมือนยังไม่สาแก่ใจ
ไปสัก
มันเลยลงไปอาบน้ำซะเลยครับ
เมฆเอ้ย
แต่ถึงจะอยู่ในหมู่บ้าน ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะปลอดภัย ปูแดงที่เข้ามาในหมู่บ้าน
วันนี้มาเล่นกับน้องเมฆกันดีกว่า
กลายเป็นเหยื่อการขโมยช้างของไก่บ้าน ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วครับ ปูแดงเดินสำรวจไปตามบ้านคน เมื่อมันมองหาที่หลบแดด มันไต่ขึ้นไปบนผนังและหน้าต่าง
ของเล่นก็เริ่มมาหลายแล้วแหละ
มันมาชุมนุมอะไรกันตรงนี้ ตรงนี้มันมีอะไรกันนะ
ซื้อมาเท่านี้เท่าน้อยก็หลายเต็มตะกร้าแล้วลูกเอ้ย ดึงดึงดึงอ่ะดึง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 
ดินที่มีน้ำไหลมาจากเครื่องปรับอากาศ เป็นที่แวะพักของหมอกหมี่เพื่อหลบร้อน
<laughs> จากกะติ
ทุกตัวต่างก็อยากแช่น้ำครับ ถ้าอยากได้ทำเลชั้นเยี่ยมก็ต้องไฟท์กันหน่อย
สวัสดีค่ะ อายา
ในโลกแห่งการแข่งขัน
โอ้ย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 
ผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้ครอบครอง
แพ้กันสิได้ลาท่านผู้ชมไปเนาะท่านผู้ชมเนาะพอกันคลิปหน้าเด้อเนาะจังได้กะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพ้นำเด้อเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แต่ก็เปลี่ยนนั้นกลับเป็นชัยชนะได้ไม่นานครับ
เป็นกำลังใจให้แพ้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
เมื่อมีตัวที่แกร่งกว่ามาแทรก
จังได้กะพอกันคลิปหน้าคลิปหน้าเนาะ
ทำให้มันต้องเสียทำเลทองไปซะอย่างนั้น
สบายดีบ๊ายบาย